มันหอมอร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีทุกคนเช้านี้นะเนี่ยจะมาชวนทำน้ำเมลอนกันนะคะก่อนเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าเมลอนเนี่ยเป็น superfood ความหมายของคำว่า superfood ก็คือมันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระคำว่าต้านอนุมูลอิสระก็คือต้านความชราภาพต้านความแก่นั่นเองค่ะเพื่อนๆซึ่งเรื่องของความแก่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ beauty หรือความงามอย่างเดียวนะคะมันยังรวมถึงเกี่ยวกับสุขภาพด้วยถ้าเกิดว่าเรามีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆเราไม่เพียงแต่ไม่แก่แต่เราก็ยังสุขภาพดีด้วยนะคะซึ่งในสารที่มันมีอยู่ใน เมลอนอันเนี้ยอันแรกเลยนะคะก็คือตัวคอลลาเจนไม่น่าเชื่อเลยว่าในเมลอนเนี่ยมันจะมีสารที่สร้างคอลลาเจนให้กับเราเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าในเมลอนเนี่ยนะคะเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นวิตามินซีเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนซึ่งถ้าเกิดเรากิน เมลอนบ่อยๆบ่อยๆเนาะมันก็จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยยืดหยุ่น พวกริ้วรอยอะไรต่างๆมันก็จะค่อยๆเลือนหายไปเขาจะมีการสกัดเอาสารจาก เมลอนนี่แหละเอาไปทำอาหารเสริมอย่างที่เราเห็นกันเนาะแต่ว่าการได้ทานสดๆข้อดีก็คือเขาจะไม่มีการปรุงแต่งเติมอะไรต่ออะไรซึ่ง การกินอาหารเสริมเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีสารปรุงแต่งเยอะๆมันแทนที่มันจะได้ 100% มันก็จะ มีสารความหวานนู่นนี่นั่นติดตามมาด้วยเพราะฉะนั้นการกินสดมันมีข้อดีตรงนี้นะคะแล้วก็นอกจากช่วยสร้างคอลลาเจนแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับผู้หญิงเนาะ สำหรับผู้หญิงเนี่ย ไอตัวคอลลาเจนเนี่ยนะคะมันไม่เพียงแต่สำคัญ กับผู้หญิงตัวอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวกระดูกตัวนี้มันมีแร่ธาตุสูงมีวิตามินซีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโอ้โหเยอะมากเลยค่ะ ทั้งหมดทั้งปวงแร่ธาตุตัวนี้มันไปกระตุ้นการเสริมสร้างกระดูกนะคะมันทำให้กระดูกแล้วก็ฟันของเราเนี่ยแข็งแรงเพราะฉะนั้นเราก็จึงถ้าสมมติมีโอกาสที่จะกินเมลอนนะคะอย่างนี้มีโอกาสกินได้ในราคาที่ไม่แพงเพราะนี้ก็ไปรู้จักคนที่เขาปลูกก็คือคุณโก้นี่แหละแล้วก็นอกจากกระดูกแล้วนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักใช้เมลอนเป็นตัวที่ช่วยลดน้ำหนักได้เพราะว่า 90% ของเมลอนเนี่ยเป็นน้ำช่วยลดน้ำหนักแล้วยังทำให้หัวใจทำงานสบายๆหัวใจทำงานไม่หนักเนื่องจาก 90% ของเมลอนเป็นน้ำมันช่วยทำให้หัวใจไม่ต้องทำงานหนักเนาะแล้วก็ช่วยลดเบาหวานได้ด้วยนะคะเพราะว่ามันมีใยอาหารสูงด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะเพื่อนๆในเบต้ากลูแคนเบต้าแคโรทีนในนี้จะมีเบต้าแคโรทีนอยู่สูงมากเลยนะเบต้าแคโรทีนเนี่ยก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเนาะเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ย กินพวกนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนเป็นจากเบต้าแคโรทีนไปเป็นวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตาของเราด้วยนะ นอกจากบำรุงหัวใจบำรุงสายตาแล้วก็ยังบำรุงไตด้วย แล้วยิ่งมันเป็นออร์แกนิกแบบนี้เราก็ไม่ต้องมีไนเตรตไนไตรอะไรในที่มันเป็นสารพิษเนาะ ถ้าเราสามารถทานได้ สดๆแล้วก็ใหม่ๆอย่างนี้นะคะ มันช่วยทำให้ระบบประสาทเนี่ยฟื้นตัวกระตุ้นความจำ เพราะว่ามันจะมีสารอยู่ในตัวของเขาเนี่ย อย่างที่เนทบอกแร่ธาตุเขาสูง เขาจึงจัดให้เป็นอาหารที่เป็น superfood ผลไม้ที่เป็น superfood คือว่ามันอุดมไปด้วย phytonutrient เนาะคำว่า phytonutrient ก็คือใยอาหารสารอาหารต่างๆที่มันไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน อย่างที่เนทบอกราคามันถึงแพงยิ่งเกรดที่เป็นออร์แกนิกกิโลละ250ลักษณะแบบนี้ แต่สำหรับเนทแล้วซื้อได้ในราคาไม่แพงนะคะ อย่างที่บอก เพราะว่าเนทรู้จักเจ้าของสวน นอกจากนี้นะเพื่อนๆ เนทจะบอกให้มันยังมีส่วนช่วยในการเขาเรียกว่าเวลาที่ร่างกายได้รับสารต้านการอักเสบแบบนี้มันก็ไปกระตุ้นให้ระบบประสาทของร่างกายทำงานดีขึ้น ไปฟื้นฟูส่วนต่างๆ มันจึงมีส่วนช่วยต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากให้รณรงค์ใครมีสวนนะ พยายามปลูกเมลอนกันเถอะ แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะปลูกยังไงคุณเนะก็มาเรียนรู้ได้นะที่ศูนย์การเรียนรู้อัยรารีสอร์ทนะคะเพื่อนๆเขาสอนปลูกตัวเขาเองก็กำลังทดลองปลูกแล้วก็ได้ผลดีนะคะก็ปกติเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกินอะไรพวกนี้หรอกเอาเนี่ยพูดตรงที่ไม่ชอบเพราะเนี่ยไม่ชอบกินของแพงนะเนี่ยจะชอบกินของพื้นบ้าน แต่เผอิญ ได้กินในราคาไม่แพงก็เลยอยากนำประโยชน์มาบอกทุกคน ทุกคนจะได้รู้สึกว่าทำไมมันถึงแพงอ๋อเพราะว่ามันมีประโยชน์เยอะนั่นเองนะคะนี่แหละอันนี้จะเป็นสีส้มมันมีหลายชื่อเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะยิ่งพันธุ์ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีราคาที่สูงแล้วก็มีสีเขียวสีเขียวตัวนี้เห็นหน้าตาเขียวๆเงี้ยแต่ว่ามันหวานนะคะสีส้มเนี่ยหวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เมลอนกับแคนตาลูปคนละอย่างกันนะ อันนี้ทั้งหวานทั้งหอมเลยค่ะ ลองดูสีเขียว สีเขียวเนี่ยคุณอาเป็นคนปอก แล้วก็บางทีก็เอาหนังมันมาด้วย สีเขียวก็หวานแต่หวานไม่เยอะเท่าสีส้มสีเขียวเหมาะกับคนที่ไม่อยาก ได้น้ำตาลเยอะๆนะคะ ถ้าเป็นผลไม้อื่นๆเนี่ยกิโลนึงมันก็ จะราคาไม่แพงเนาะ100 120แต่เมลอนเนี่ยราคา250แต่ถ้าเวลานี้ไปซื้อเพื่อนๆอย่าขายราคานี้ให้เนนะ แต่เนอยากจะให้ทุกคนที่มีสวนเนี่ยลองหันมาปลูกเมลอนกันนะคะเพราะว่ามัน เก็บผลผลิตได้ทั้งปีเนาะแล้วถ้าปลูกได้แล้วเนี่ยมันมีประโยชน์กับร่างกายมากเลยนะคะก็สำหรับในคลิปนี้นะถ้าทุกคนอยากจะกินเมลอนออร์แกนิกก็ลองมาเที่ยวจังหวัดจันทบุรีดูแต่ถ้าไม่มีกินนี่ไม่เป็นไรก็รู้เอาไว้นะว่าเวลากินเมลอนจะได้รู้สึกว่ามันไม่ได้แพงนะคะเพราะว่ามันปลูกยากด้วยเนาะแล้วประโยชน์ของเขาสูง ซึ่งในคลิปนี้นอกจากที่เนจะกินเพียวๆแล้วเนจะลองมาทำน้ำปั่นดูมันอร่อยดีนะคะความหวานในนี้มันก็ไม่ได้หวานจัดจนเป็นอันตรายส่วนใครที่อยากดูแลสุขภาพนะก็แนะนำว่าไม่เพียงแต่เราจะกินของที่สดใหม่ มาจากธรรมชาติปลอดสารเคมีแล้วในส่วนของอาหารอย่างอื่นเราก็ต้องงดด้วยนะคะเพราะว่าหลักการในการหายโรคเนี่ยคือการหยุดพิษระบายพิษแล้วเติมสารอาหารแต่ถ้าเรายังกินพิษ ปนเปกันไปเนี่ยโอกาสที่จะหายโรคเป็นไปได้ยากก็ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีภูมิต้านทานที่ดีอ้อลืมไปตัวนี้ช่วยไปกระตุ้นภูมิต้านทานได้ด้วยนะคะเพราะว่าเขามีวิตามินแร่ธาตุวิตามิน A บำรุงสายตาเนาะมีวิตามินซีกระตุ้นภูมิต้านทานแบบนี้รวมถึงมีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสด้วยก็เดี๋ยวจะลองไปทำน้ำปั่นดูคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย หอมอร่อยมากเลยค่ะเนี่ยถ้าใส่มิ้นท์ไปนะ สะระแหน่ลงไปนิดนึงมันจะยิ่งโอ้โหอร่อยมากหรือถ้าเพื่อนๆเติมมะนาวลงไปนิดนึงใส่เกลือดำไปหน่อยนึง มันสุดยอด superfood เลยนะคะ เมลอน บางคนไม่มีฟันจริงๆนะก็ต้องปั่นแบบนี้นะคะ เพราะนี้เข้าใจว่าการไม่มีฟันเนี่ย <laughs> นี่เข้าใจนะ เพราะใน <laughs> รู้จักคนไม่มีฟันนะคะปั่นแบบนี้อร่อยสดชื่นมากเลยค่ะ